ล้อตีนโอ้ โอ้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 ก่อนเดี๋ยวบ้านแล้ว โอ้โห เออไม่บ้าน่ะมันใสเนี่ย เออนั่นแหละ ว่างชนหัวนานนังรุบ อืมโอเคครับท่านผู้ชมโอ้ย ไม่เสียเที่ยวไม่เสียเที่ยวเล็งตั้งนะเล็ง <laughs> ลุ้นกับตาย เออลุ้นลุ้นลุ้นกันมากเลย ตรงนี้ ทีเดียวคุ้มเลยท่านผู้ชมปลาใหญ่ล้วนๆเลย โอเคครับเดี๋ยวสาวอ้วนก่อนไม่มีเวลาตั้งหลักสาวเลยปลามันกระโดดกระโดดเป็นสิบโดด ลอดตีนอวนอีกต่างหาก สวัสดีครับท่านผู้ชม แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ว่าเข้ามาติดตามแล้วก็รับชมกันวันนี้ก็มาลงทะเลอีกเพราะว่าวันหยุด ก็แต่ว่าแดดไม่มีวันนี้แดดมัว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 ฟ้ามัวฝนแต่ว่าปลาไม่ไม่ค่อยจะมีขึ้น แต่ว่าน้ำขึ้นเงียบขึ้นเงียบขึ้นเงียบกริบเลย แต่ไม่รู้ว่าจะมีปลาอะไรมั้งปลาเล็กก็ไม่ขึ้นปลาใหญ่ก็ไม่ขึ้นดูมันจะเงียบเงียบเงาเงายังไงไม่รู้ ก็ <coughs> ลองดูท่านผู้ชม หาปลาทำกับข้าว พอช่วงนี้ปลาไม่เข้าอะธรรมดาไปแล้วช่วงนี้ปลาจะเข้าแล้วจะมีปลาหลายอย่างแต่มาตอนนี้ไม่ไม่ค่อยจะมีปลาเลย ก็ลองดูท่านผู้ชมมาแล้วก็วางวางไปเรื่อยๆถ้าไม่มีก็เดี๋ยวก็ค่อยกลับบ้านเพราะว่าที่ตรงอื่นก็ไม่ไม่มีตัวแล้วถ้าที่นี่ไม่มีก็ที่อื่นก็ไม่มี ว่าแมงกะพรุนก็ยังไม่ค่อยจะออกด้วยที่อื่นนะแมงกะพรุนเข้าเยอะ โอเคครับไปติดตาม กันดูไปลุ้นกันว่าจะได้เปล่าวันนี้ได้ปลากินหรือเปล่า ขึ้นเงียบกริบเลยขึ้นเงียบกริบ เดี๋ยวลากยาวๆไปเลย ไล่ขึ้นเหนือไปเรื่อย นะท่านผู้ชมวงแรกก็มาลุ้น <laughs> ดูที่ว่ามีปลาอะไรแบบไหนมั่งเงียบว่ะเงียบเลย เพราะว่ามันไม่มีปลาขึ้นก็วางสุ่มๆวางสุ่ม เพราะวันนี้น้ำทามด้วยน้ำลงนิดน้ำขยับลงหน่อยแล้วขึ้นแล้ว น้ำขึ้นเต็มที่แล้ว เพราะน้ำไม่ขึ้นไม่ลงเขาเรียกน้ำทามหรือบางคนเรียกน้ำตาย น้ำจะอยู่ระดับเดิมนี่ขึ้นจะลงนิดนึงแล้วขึ้น ขยับลงนิดเดียวไม่ถึงเมตร แล้วขึ้นเลย ดูดิมันจะมีปลาอะไรมั้ง โอ้โห เป็นไป เป็นขาวแล้วเลย แป้งครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ไม่มีปลาใหญ่ นะท่านผู้ชมได้มาสามตัว <laughs> น้ำมันใสคิดว่าไม่มีสามตัวตัวใหญ่ด้วย คิดว่าอดได้วงนี้ <laughs> ปูปูโอเคเดี๋ยวสาวอ้วนก่อน น้ำมันน้ำมัน เงียบกริบเลย มาท่านผู้ชมดูวงนี้กัน มันสามคนสามคนยังไม่ได้คนละหม้อเลย ปลาไม่ไม่ค่อยมีแต่ว่ามันอุ้ยกระโทงโดดแล้ว <laughs> มันได้หยัดมันได้หยัดนะ <laughs> กระโทงมาเลย อะไรมันข้าวมะนาวมันเผื่อมอยู่เรื่องนี้กับตัว น้ำใส ถ้ามันมันไม่ตกใจสวนได้เลยก็มัดซิดมาวางก่อน สามตัวได้ตัวเดียว หวายเสือยพลึดพลึดถุง ไปเฉยเลย น้ำใสวิ่งเลย ไปป่ะ อุ้ยดอกหมากอยู่ในบ้านตักทรายตักทราย ตักทรายตักทรายอ้าวหลังไป ตักทราย ตักทราย อุ้ย อุ้ย โอ้โหควางทรายเลยล่ะ เออเออ ตักทรายตักทราย รับทราย โอเค เอาหมึก มีหมึกด้วยหมึกออกมาแล้ว ที่หมึกติดโอ้ยมีดอกหมากสองสามตัวดอกหมากตัวใหญ่ด้วย ดอกหมาก สองตัว ตาบอกไม่มีครับเจ้า ตักทราย มีหมึกก็ไปใช่แล้วหมึกก็ไม่ได้กิน โอ้โทงด้วย ขามากินลูกปลาเนี่ย กินตื้นด้วยล่ะ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวสาวอ้วนก่อนต้องรีบ ลูกปลามันเข้ามากินลูกปลา โทงนั่นแหละ สัตว์น้ำก็จังมันนั่นแหละกระโทง เอ้าโอ้อย่างยุถึงว่าไปมันแหละแล้วมะ มีปลาอะไรบ้างอ๋อ
โอ้ยมันเป็นโต้ไปนี่
โอ้ยไปเอ็นหรือมั้ง
ล็อกกูละ
อ้วนอ้วนหยกเยอะตื้อ อ้วนหยก อ้วนหยก ตีนตีนไม่ลง สายด้วยแป้นด้วย อุ้ย โอ้ โอ้ดับเลยเป็น วางอ้วนเรียมมาเจอแป้งจบเลย เป็นพี่ โดนโดนเป็นอี
บอกที่โซ่ตัวนั้นเนี่ย
โอ้ยปลาเป็นปลาเป็น จบเพจ อู้ยายขอนเดี๋ยวบานเลย ยกให้รอดไม่รอด
ที่ผมบอกว่า
ข้าวตาอ้วนพี่
เรื่องลาวเนี่ย มันมาทำอย่างตัวนะโอ้ยเดียว
พี่ครับไอ้เป็นไอ้เป็น เต็มเลยเต็มเต็มเลย ขนาดยกให้รอดไม่รอด
นั่นไง เนี่ย มองนะมองเข้า ขาด มันบ้าไปยิงตุ๊บตุ๊บตุ๊บ ตีบ้องบ้องมันนี่
เอ้ย บานเลยโอ้โหยกให้รอดไม่รอดพอยกถึงติดเลย
โดนประยุทธ์กันนะ
ให้รถมันย้อน ไม่ตรงนั้น สาวอ้วนก่อน ดูทำชม ละวางซักอวนวางซักอวน นี่กลับบ้านเลย
มันไม่ลุกมีแหละตีตัวตวงแหละโอเค
เออ
ก็ลึกเลย มันจะลึกไปก่อน มีชอบ นั่นนะมันติดปลายแล้ว เห็นไหมสองตัวแล้ว
เออ เออติดมั้งแหละ
นู่น
เออติดทางนู้นแหละ เออท่านผู้ชมติดทางนู้นแหละสองตัวแล้ว เออโอ้ ติดเลยติดเลย <laughs>
นั่ง
เออได้แหละสองตัว
คนน้อย ลุกไปข้างในตัวไง อยู่ข้างในเนี่ย
อืม เออสามตัวแล้วได้มั้งอะท่านผู้ชม
มันเลยชนอ้วนตุ๊บตุ๊บ
น้ำมันใสน้ำมันใส เอ้ตรงนี้ถีมันนั้นด้วยถีมันชัน นะ ถีชันตีนหยกเสียดึงสองโอ้ยตัวใหญ่อะทอดงู พานเลยอะ ตัวใหญ่ท่านผู้ชมติดติดดิ้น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 
ตัวที่จริงเลยเมื่อกี้ก็
เออ
เบี้ยเป็น
เนี่ย
โดนตีบู๊
วางตื่นๆไม่ไม่โดนกับแป้นว่ะปลายุตื่น <laughs> เขาบอกเขาบอกเขาบอก ดึงแรงเขาอัวอัวหลุดอัวหลุด ทีมันชันทีมันชัน
จนอ้วนผมโดนโอ้
อุ้ยแม่มันเก่งเหลือเกิน เอามั่งฮิปได้แหละก็ฮิปฮิปมาได้แหละตื้อ รูเยอะด้วย รูเยอะอืมอืมมีมีมี มีรูขอม้า โอ้ยได้หลายตัวอุ้ยพวกนี้ได้ตัวติดอ้วนเลยติดเนื้อมาเลย
เลื่อยมันอีก
เออกะเลยโอ้ยเออเฮ้อมึงจะโดดทำไมล่ะปลาโอ้เออ อุ้ย ไปเลยอัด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 เลยโอ้ย เออพอจะว่าเป็นเป็น เออกระโดดมอดโอ้ยใหญ่ไล่ตัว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 โอ้ย ไปเลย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 ดึงเลยดึงไม่ไม่ต้องนั้นแหละไม่ต้องโอ้โอ้ยล้อตีนเว้ยตีนหยอกล้อตีนโอ้ โอ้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 ก่อนเดี๋ยวบ้านแล้วโอ้
หนังกับไม้นี่
โอ้โอ้
โดดทำได้ทำไมไปอ่ะ
เออไม่ปลาหน่ามันใสอ่ะ
บางทีไม่มี
เออนั่นแหละ ว่างชนหัวน้ำนังวุบ อืมโอเคครับท่านผู้ชมโอ้ย ไม่เสียเที่ยวไม่เสียเที่ยวเล็งตั้งนะเล็ง <laughs> รุนกับตาย เออรุนรุนรุนจะมากเลย ตรงนี้ อืมทีเดียวคุ้มเลยท่านผู้ชมปลาใหญ่ล้วนๆเลย โอเคครับเดี๋ยวสาวอ้วนก่อนไม่มีเวลาตั้งหลักสาวเลยปลามันกระโดดกระโดดเป็นสิบกระโดด
เนี่ย
ลอดตีนอ้วนอีกต่างหาก
ขาด
เออ
หาก
รู้ขาก็ลอดกระโดดก็กระโดด
ปกติว่านะ
โอเคครับ
อ้าวดอกไม้มาตวงแล้ว
มาดูท่านผู้ชมตรงนี้จะอยู่หรือเปล่าปลาปลามันขึ้นก้อนเนี่ยว่าไม่รู้จะโอบทันหรือเปล่า ลองดูลองดูถ้ามีก็มีหลายตัวแหละ มีมั่งถ้ามีก็ติดติดมั่ง
ตัวนั้น ดอกไม้ ก็สิบอะไรวะ ลึกๆมากน้อยนะ ดอกไม้ดอกไม้
ไปหนักจริงวะ นะ ไป ได้ปะ
ลองอ่อนไม่ใหญ่ <laughs>
นี่นี่นี่
โอเคท่านผู้ชมพอมีมั่งมีมั่ง ไม่ใหญ่แต่ได้ไม่น่ากี่ตัว ดูไม่กระทุ้งอวนเลย เหมือนกับปลาก้อนใหญ่ๆหรือว่าวางไม่ทันก็ไม่รู้นะ วางไม่ทัน
ไม้ดิ
อาจปลาอาจจะหลุดไปข้างนอกก่อน หันหันก่อนย่างสวยเลยไหม ไม่น่าจะทัน สักอวนติดประสักอวน แสดงปลาขาวเย็นเนี่ย
สามสี่ตัวแล้ว
อืม
ได้มา
แสดงปลาขาวเย็นอืม ดินน้ำก็จังเลยตัวเดียว <laughs> ตอนติดอวนไว้แล้วอุ้ยหลุดจะลาวเว้ย ลองลองเลยลองเลย ไปอีก มองเด็กมองที่ได้ไปเป็นสิบมองที่ไปอีก โอเคครับก็หลายตัวอยู่ปลาปลาใหญ่ปลาเท่ากันนะ ว่าว่าว่าวางซักอวนก่อนโอ้ยปูบ้านเลยวางซักอวน ไม่มีแฟนโอเคเดี๋ยว ปลาอวนก่อน โอเคท่านผู้ชมวันนี้ ได้สมใจอยากเลย <laughs> อดมาหลายเดือนแล้ววันนี้ได้สมใจอยากเลยประมาณสัก สามสิบปตัวได้สามสิบตัวได้สามสิบปตัว
ช่วงนั้นยี่สิบเต็มเพราะที่มาบ้าน
หลุดไปเยอะมันกระโดดข้ามเยอะไม่รู้ว่าปลาอยู่มันกระโดดข้ามกระโดดข้ามไปข้ามไปเป็นนั่นเลยเป็นเป็นสิบเลย
ตรงนั้นน่ะ
ข้ามด้วยลอดตีนอวนด้วยเพราะเป็นดอนวางวางพวกดอนโอเคครับเนี่ยไซส์นี้ล้วนๆเลยสามสิบตัวได้ โอเคครับ อ่ะท่านผู้ชมมาดูปลากัน
นี่ได้นิดหน่อย
ได้ ได้ก็พอได้กินวันนี้พอได้แบ่งนานแล้วไม่ได้เจอนานแล้วไม่ได้เจอนานแล้วแบบนี้ ใส่ใส่ใส่แบบนี้ล้วนๆเลยใส่แบบนี้ล้วนๆเลย ใส่ใส่ใหญ่ อืม แบบนี้ไม่ไม่ได้เจอนานแล้วท่านผู้ชมไม่ได้เจอนานแล้ว ตัวบิ๊ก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 เลย
เป็นสิบโอ้ยี่สิบ
โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว ครับคลิปนี้ก็เอาแค่นี้นะครับก็ขอบคุณที่มาเข้ามารับชมแล้วก็ติดตามกันก็ นานและไม่ได้ปลาเลยก็เพิ่งจะได้เนี่ย ก็เกือบจะกลับบ้านอยู่แล้วลากน้ำเปล่าหลายทีนะก็ว่าจะกลับบ้านก็ว่าขืนขืนวางอีกสักทีสองทีก็พอดีก็ได้ไปสองวง ได้ไปสองวงสองวงก็โอเคอยู่คุ้มค่าคุ้มค่าก็ไปได้แบ่งกันกินเนี่ยไม่ได้ขายเอาไปกินก่อน โอเคครับวันนี้ก็ เอาแค่นี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ